เหมารถแดงเที่ยวเชียงใหม่กับ
สวัสดีครับผมพอสลัดครับ
กับซีรีส์ใหม่ที่จะชวนเพื่อนไป เที่ยวกะพลอย กระทบไหล่ดาราดัง
ตลอด กระทบไหล่ไอ้ชี
ไอ จากแม่แตงสู่แม่ริมไปอำเภอเมืองเชียงใหม่ ไปกินชาร้อนๆที่ไร่ชาลุงเดช อยากถึงจ้ะโว้
โอ้เจ้า
แต่พี่ไม่ต้องเด็ดหรอกเพราะพี่เด็ดอยู่แล้ว
ใช่เพราะพี่เด็ดอยู่แล้ว
ดูไม่ได้สาระอะไรเลย
โอเค
พูดถึงนักแสดงกับยูทูบเบอร์อีนี่แสดงสิ่งนี้ใน
เข้าใจ
YouTube แกผิด
พอเราเรื่องเราเป็นประเด็นขึ้นมาปุ๊บด่าไปก่อนไง
นี่คือความต่างของคนวัยสามสิบและคนวัยยี่สิบ แต่ชีวิตมันจะเศร้าไปทำไม เราก็ทำได้แค่ ช่างแม่ง
ช่างแม่งจริง
ไป
ไปกันเลย
ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย พี่พี่พี่สูงสูง พอชกับพลอยเหมารถแดงเที่ยวเชียงใหม่ เจ้า เหมารถแดงเที่ยวเชียงใหม่กับ
สวัสดีครับผมพอสลัดครับวันนี้พาพี่เที่ยวเหรอ
ใช่เฮ้ยนี่เอาอะไรมาให้ด้วยคะเนี่ย
อ๋อของฝากครับผม
จริงเหรอ
อืมใช่
โอ้
เห็นเรา collab กันไงพี่ก็เลยมีของฝาก
ญาติผู้ใหญ่
ญาติผู้ใหญ่แต่เดี๋ยวพี่เอาผลไม้ไว้หนูเอาตะกร้าไป
อ๋อ ขอบคุณนะ ลำบากเลย
<laughs> เออ
โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะคะนานๆจะได้มีคนมา
ครับ
collab กับเราทีนึงดีใจมากที่พี่พอดมาเล่น
ดีใจเหมือนกันยินดียินดีมาก
มาเล่นอะไรวะก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอแม่แตง
มาเที่ยวเล่นกัน แม่แตง
จังหวัดเชียงใหม่เราจะเหมารถแดงเนี่ยแหละเที่ยวกัน
อ๋อรู้ไหมว่าถ้าอยากนั่งรถแดงถูกทำไง
ทำไงอ่ะ
ต้องอู้กำเมืองอ่ะ
เฮ้ยอู้ได้ปะ
อะได้
ไหนนะ
ให้ปี้ได้กอ ให้พี่ให้พี่ได้กอ
อ๋อ เขาจะอ๋อให้พี่ได้ก่อน
ฮะ เนี่ยคิดว่าพี่เป็นคนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวขอบคุณมากครับผม
โอเคไปเดี๋ยวที่แรกเดี๋ยวพลอยไปกินชาก่อน
อ่ะได้
ได้ได้ชาลุงเดช
ไล่ชาลุงเดชเหรอ
ใช่
อ๋อไป
ไปเอ้ยแต่เรามีคนขับสวัสดีค่ะพี่หนุ่ม นี่วันนี้คือคนขับของเราพี่ก็งงเลยโอ้พี่ออกกล้องด้วย
ไม่รู้ว่ายังมาเจอดาราด้วย
จะมาเจอดาราด้วยฝากด้วยนะคะพี่
<laughs> ไปกันเลย
นานๆนานๆจะมีคนมาเที่ยวด้วยครั้งนี้นะคะเราก็เลยตั้งใจว่าจะพาพี่พอร์ชเนี่ยเที่ยวสบายๆหน่อยไม่ลำบากมากนะเอาตรงๆเลยนะพอมีพี่พอร์ชมาเที่ยวด้วยเนี่ยก็แอบเกรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่าและเราก็มาถึง
ที่ไหนเนี่ยอันนี้
ไร่ชาลุงเดช
ไร่ชาลุงเดช
พี่เคยมาไหม
ไม่เคย
จริงเหรอจะบอกว่านี่คือครั้งที่สามของพลอยละชอบมาก
เออ เฮ้ยเหมือนเคยได้ยินอยู่ที่เหมือนหนูมาทำทีสิทธ์อะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยรู้ได้ไงเฮ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
รู้พี่ดูช่องหนูอยู่ที่มาทำทีสิทธ์แล้วมาเจอลุงอีกทีป่ะ
เฮ้ย ใช่
อ่าใช่ผมต้องศึกษารุ่นพี่ซะหน่อย
เฮ้ยผม
รุ่นพี่
รุ่นพี่โล่ทองอ่ะ
เอ้ย
เลิศทองเนี่ย
คนนี้โล่เงินกำลังตามมา
กำลังตามมา
ส่วนเรากำลังจะตามไปโล่เพชรเอ้ย
เอ้ย
ทำไมหรอ
นี่ไง ลุงเดชอยู่ ลุงเดชไม่อยู่
โอ้ยน่ารักพลอยว่าน่าจะมีคนมาถามเยอะว่าลุงเดชอยู่ไหม
งั้นเราตั้งไว้อย่างนี้นะ
ลุงเดชไม่อยู่แล้วตอนแรกเขาอยู่ไหมตอนแรกเขาตั้งว่าอะไรอ่ะ
เออว่ะ
เอาพี่ก็ไปปรับของเขา
ไม่เป็นไรอยู่อย่างนี้แหละ
เอาเป็นอย่างนี้ให้เขาเป็นตัวเลือกว่าอยู่หรือไม่อยู่
อยู่หรือไม่อยู่คิดเอาเอง
เดี๋ยวไปดูกันว่าอยู่หรือเปล่า
ไปอยู่หรือเปล่า
อยู่
อยู่เหรอ
สวัสดีค่ะคุณลุงคุณลุงจำหนูได้ไหม
ฮะ
เฮ้ย
อ้าวฮะ
ท้าแบบสิ้นหวังมากคุณลุงจำหนูไม่ได้หรอ
ก็คุ้นๆน่ะ
ที่หนูมาครั้งที่แล้วปีที่แล้วตอนหน้าหนาวที่นั่งคุยกับคุณลุงตรงนู้นอ่ะอ๋ออ๋อ
จำได้ใช่ไหมจำได้แล้วเออ
น้องอะไร
ไหนไหนอย่างปะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมชื่อ ลืมลืมชื่ออ่ะ
น้อยใจแล้วหนูกลับแล้วนะ นี่แล้วชาก็มาเสิร์ฟ สั่งหนึ่งได้ถึงสาม
เออ
ไม่รู้ด้วย
เออ
อันนี้คุณลุงแถมให้ก็คือชาขาวแล้วก็ชาน้ำผึ้งอันนี้คือชาอูหลงที่เราสั่งมา
ชิมทุกอัน
ใช่คือคุณลุงอ่ะมีความแบบรักชามากเว้ยพี่ถ้าคุยอ่ะคุณลุงสามารถคุยเป็นชั่วโมงทั้งคืนอ่ะเรื่องชา
จริงเหรอ
ใช่แล้วถ้าเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาจะแถมให้อย่างเงี้ยให้เราชิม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 
เออดีว่ะ
ครั้งที่แล้วมาคือนั่งแบบกินชากับลุงยันแบบห้าทุ่ม
อ๋อนี่ไงชาเนี่ยหมดเลย
ใช่คุณลุงเขาเป็นคนปลูกเป็นคนดูแลทุกอย่างเลยใช
อยากไปอ่ยู่ข้างล่างแบบชีเมโจได เอ้าชิมชาก่อนสิ
เพราะว่าเออไอเราก็แบบน้ำเย็นๆนะเนาะพี่เอาชาอูหลงแต่พลอยชาขาวก่อนขอแบบ acting แบบไม่ใช่ชา
เฮ้ย
อยากถึงจ้ะโว้
โอ้เจ้า สิ่งเกาหลีไปเนี่ย
เสียงเกาหลีเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวขอเล่าให้ทุกคนฟังก่อนทุกคนงงว่าเฮ้ยเรากับพี่พอดมาเจอกันได้ไง
อืมยังไง
จริงๆแล้วว่าเราสองคนเคยเล่นละครด้วยกัน
เฮ้ยใช่
ที่ช่องเจ็ด
แม่สื่อปากลายผู้ชายรสจัด
เออเดี๋ยวอินเสิร์ตรูป นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วคือเราเล่นเป็นไรเล่นเป็นคนแอบชอบพี่พอด
ใช่
เป็นคนแบบตามจีบแล้วก็ไปตบพี่ขวัญอุสามณี
โคตรโหดอะ
คุณแดนเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลย
ซิน ถ้ามามองลุกตอนนี้นะคือแบบ
ไม่ได้เลยอ่ะเออแล้วตอนนั้นน่ะก็คือเราก็เป็นคนตัวเล็กๆแล้วก็แบบพี่พอดก็เป็นแบบแบบดาวช่องเจ็ด
เดี๋ยว โอ้โหดาวเลยเหรอ
ที่แบบ นี่คือพอสลันเลยอย่างเงี้ยไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งฉันจะได้มานั่งจิบชา
จิบชา
ดูไร่ชากับพี่พอดกระทบไหล่ดาราดัง
อร่อย กระทบไหล่ไอ้ชี
ไอ้ เกลียดอะ นี่ก็คือ
ครับ
ใบชาทอดกรอบที่เป็นเหมือน signature ของไร่ชาลุงเดชพี่
อ่ะต้องลอง
พูดได้เลยว่าน่าจะเป็นเมนูใบชาทอดกรอบน่าจะที่เดียวเลยมั้งที่พลอยเคยเจอพี่เคยกินเมนูนี้ไหม
ไม่เคยเลย
ช็อต feel อีกเลยไม่เอาเป็นว่าอร่อยที่สุด
อร่อยที่สุด
ที่พลอยเคยกิน
อ่าเอาจริงๆที่เคยนะ
เออ เออ
คือไปถ่ายละคร ไปถ่ายละครน่าจะเชียงราย แล้วมันเป็นฟาร์มชาเหมือนกัน
อ๋อ เขาก็เลยมาทอดกรอบ
ใช่
อ๋อแต่อันนี้เขากรอบมากพี่
ไหนสิมันจะกรอบกว่ากันไหม
เขาแกล้งหนู
อืมกรอบว่ะ
เป็นไงเดี๋ยวให้ฟังเสียงแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์
อืม อืม
ดีไหม
ดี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 
กินเพลินๆนะพี่
มันเพลินดีเนาะ
เออ
อาหารคลีน กินผัก
อ๋อกินผัก
อืม
กินยอดใบชา
อืม
อืมเสียงแบบกรึบเลยอะ
อืม
แต่ว่าถ้าเรามาแบบนอนพักก็เช้าๆนะหมอกมันจะแบบเต็มไปหมด
เหรอ
ใช่นี่จากที่พลอยได้ศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับใบชา
อืม ยังไง
ไม่รู้อะไรเลย
ปะโถเฮ้ยก็เล่าฟัง เฮ้ยพี่เคยไปอยู่นะ
หรอพี่รู้ไหมว่าแบบอันไหนที่มันเด็ดได้แล้วอันนี้เขาเรียกว่ายอดใบชาใช่ไหม
อันอันนี้คือ อันนี้คือกิ่งใบชา อันนี้รากใบชา
อันนี้ต้นหญ้า
ใช่ นี่ต้นหญ้า
เออขอบคุณมาก
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
คนดูไม่ได้สาระอะไรเลย
มันมีกรรมวิธีหลายอย่าง เด็ดเสร็จต้องเอาไปอบ
เออ
ต้องเอาไปตากอะไรหลายหลายอย่างเคยเคยไปดูโรงงานเขา
อืมอืมอืม จริงเหรอ
พวกทำใบชากว่าจะเด็ดได้นะคิดดูดิ
มันแต่พี่ไม่ต้องเด็ดหรอกเพราะพี่เด็ดอยู่แล้ว
ใช่เพราะพี่เด็ดอยู่แล้ว พี่ก็ตื่นเต้นนะ พี่อุตส่าห์ใส่ชุดเขียวมาให้หนูเลยเนี่ยรู้ป่ะ
จริงเหรอให้มันเข้ากับธีมเหรอ
เปล่าเผื่อหนูไม่ชอบอะไรหนูจะได้ขี่พี่ออก เขียว
กรีน
ช่วย
ทุกตัวเลย
สกรีน
ช่วยทำให้พี่พอสหายไปหน่อยค่ะ
<laughs> กูหายแน่ทำเขียวมาหมดแล้ว
ชอบอ่ะ
เด็กสแกนรู้จักป่ะ
เมื่อกี้พี่คนขับบอกว่าถ้าเหงาเหงาเปิดบลูทูธได้นะครับคุณคะท่านผู้ชมคุณคะ
คุณพระท่านผู้ชม
รถแดงสมัยนี้เขามีบลูทูธให้เราเปิดแล้วเหรอ
เฮ้ย ชิวๆไงจะได้ไม่เบื่อไง เรานั่งรถแบบใช้เวลา
เดี๋ยวผมลองเลยเพราะว่าจากไร่ชาลุงเดช
อ่า
ไปอาคาอาม่าชั่วโมงหนึ่ง
อืม
เราต้องหาอะไรบันเทิงใจตูดูดุง
เข้าเหรอ
เฮ้ยเอาเพลงแบบเข้ากับเชียงใหม่
โอ้โหก็แตกเลยเนี่ย
เชื่อรถแดงแบบมีเพลง
ชิวอ่ะ
เฮ้ยบรรยากาศมันได้นะเริ่มออกเดินทางกันต่อครับ และในช่วงบ่ายนะคะ เราก็พาพี่พอร์ชมายังอำเภอแม่ริม มาแวะกินกาแฟที่ร้านอาคาอาม่า ซึ่งเป็นร้านที่เราชอบร้านหนึ่งที่เชียงใหม่ กาแฟมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
โอ้พนักงานเหรอฮะ
ใช่แล้ว
เอาเหรอโอ้
ซึ่งบรรยากาศในการกินกาแฟครั้งเนี้ย ไม่ใช่แค่กลมกล่อมในรสชาติของเมล็ด แต่มันกลมกล่อมไปด้วยบทสนทนา พูดถึงนักแสดงกับยูทูบเบอร์ว่าแบบต่างกันอะไรอย่างงี้
อืมอืมใช่ใช่มันได้แสดงตัวตนตัวเองแค่นั้นแหละ
เออเออ
อืม
แต่มันมีข้อเสียนะพี่
ทำไม
มันคล้ายๆกันคือพอเราเป็นตัวของตัวเองอ่ะคนก็จะคาดหวังว่าเราต้องเป็นตัวของตัวเองที่เป็นเวอร์ชันที่ดีด้วยหมายถึงว่าเขาจะไม่ยอมรับความผิดพลาดเพราะว่า
อ่า อ่าอ่า
YouTube มันคืออาชีพที่เป็นมนุษย์มากๆอ่ะพอมนุษย์มากๆปุ๊บอะเราล้มปุ๊บอะแสดงว่าเราผิดพลาดที่เป็นตัวเราเว้ยไม่ใช่ผิดพลาดที่เป็นตัวละคร
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
มันจะแบบอีนี่แสดงสิ่งนี้ใน YouTube แกผิด
แกผิดจริงอ่ะมันเป็นเพราะมันเป็นตัวตนแกอ่า
คนจะไม่ชอบในตัวตนเราใช่
อ่าอ่า
แล้วก็จะมีความแบบต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยบาง
มันก็มันก็เป็นเรื่องปกติอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นอะไรอ่ะเป็นคนปกติอ่ะถ้าทำอะไรผิดที่มันรุนแรงแล้วเข้าไปถึงโซเชียลเมื่อไหร่เรียบร้อย
ใช่ อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
เออบางทีก็ไม่ได้ดูจากเราด้วยนะบางทีพอเราเรื่องเราเป็นประเด็นขึ้นมาปุ๊บด่าไปก่อนไงโซเชียลมันเป็นอย่างนี้
อืมอืม
ด่าไปก่อนเข้าใจ
อืม
feel ว่าไม่รู้ผิดจริงไม่จริงอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราทำได้ก็คือปล่อยไปอย่าไปคิดอะไรเยอะ
เออเออเออ เป็นอาชีพที่ฝึกกับการปลง
ใช่อย่าไปคิดอะไรเยอะเพราะว่าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเรามีคนชอบเราก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบเราเพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับคนที่ชอบเราดีกว่าอ่ะถ้าคุณไม่ชอบผมเอ้ยเรามาดูช่องเราสิ
ไม่ชอบเรา เขาจะชอบเรานะ
อ่ะเผื่อจะชอบก็ได้แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรก็ไปดูช่องอื่น
นี่คือความต่างของคนวัยสามสิบและคนวัยยี่สิบ
<laughs> จริงมันก็ปลงอ่ะหลายอย่างมันปลงแล้วไงมันก็แบบ
เออ เออเออ ผ่านมาเยอะพี่อยู่มาตั้งสิบห้าปีป่ะ
อืม
วงการบันเทิง
ประมาณ
แล้วอยากรู้ว่าพี่อะเรียนรู้อะไรจากวัยสามสิบ
ถ้าเป็นตัวพี่เองเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องความคิดของตัวเราพี่เป็นคนคิดมากเว้ย
เออ
เข้าใจไหมถ้าถ้าทำอาชีพเนี้ยคิดมากไม่ได้เลยอะสำหรับสำหรับในเรื่องงานนะ
อาชีพนี้หมายถึงว่าเป็นคนในสื่อวง
เป็นคนในสื่ออะใช่อย่างอย่างที่บอกที่พูดไปเมื่อกี้ว่าแบบว่าต้องพยายามเข้าใจคนนะ
อืมอืมอืม อืมอืม
ว่าแบบเอ้ยมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดสสมัยก่อนเนี่ยนะเอ้ยมีคนไม่ชอบเราเรารู้สึกแบบเฟลรู้สึกแย่นะแบบทำไมไม่ชอบกูเรื่องอะไรอะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ทำไมอะเราเราเหมือนไปคิดแทนคนอื่นเยอะอะแต่บางทีเราลืมว่าเราลืมมองตัวเราเองอะเรามองทุกคนหมดใส่ใจทุกคนหมดแต่บางครั้งเราลืมใส่ใจตัวเราเองเว้ย
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นช่วงเวลาไหนที่มีปัญหาเครียดมากๆอะพี่บอกตัวเองไว้บางทีแบบเฮ้ยวันนี้มึงเก่งเว้ย
เออ จริงเหรอ
ลองดูจริง
คือการเติมพลังให้ตัวเองว่าเอ้ยเราเก่งนะเว้ยเราทำได้นะเว้ยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่สมัยก่อนจะใช้วิธีแบบกระจกเลยมองกระจกแล้วแบบพอดกูรู้มึงเหนื่อยเว้ย แต่มึงเก่งมึงทำได้มึงผ่านมาได้มึงเก่งแล้ว มึงเก่งเว้ยใช้คำว่าอย่างเดียวเลย
ช่างแม่ง
ช่างแม่งจริง
ว้าว และเรา
ครับ
ก็มาถึงโป่งแย้ง
โป่งแย้งวันนี้มาทำกิจกรรมอะไรเนี่ย adventure บ้างนะ
ใช่
อ่าชอบเลยอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จริงชอบกิจกรรมแบบนี้ไป
อีฉันน่ะไม่ชอบแล้วหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่
อย่าไปกลัวดิ
ชึงและเราก็ได้เหรียญเล่น zipline มา
มา
คือที่นี่เขาไม่ได้ให้เป็นตั๋วเขาให้เป็นเหรียญ
ไฮโซนะ
เหรียญละร้อยเจ็ดสิบบาท คือเดินเข้ามาก็คือเจอเลย ไอ้รถอันเนี้ยรถซิ่งเนี่ยมาให้พอด
ทางทางเข้า
อ้าวผิดทางเหรอ
ใช่ปะวะ
ใช่ค่ะ เราผิดเอง
ตอนลงไปลูกค้าห้ามหยุดห้ามจอดตลอดทางนะครับพยายามดันให้รถมันไหลไปเรื่อยๆ
อืม
ห้ามจอดทุกคน
นะครับ นะครับ
ครับ
ค่ะ
เลยครับไปเลยนะ
เอ้ยไปเลยเหรอ
เลย
ไปเลยเหรอ
มาแล้วนะ
โอ้ยน่ากลัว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 
ไปแล้
ไม่เท่าไหร่
ว
ก็ไม่ได้ อุ้ยไวไวมากพี่ ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยอุ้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 ยว้าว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  พี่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  อุ้ยพี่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 สูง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  อุ้ย เอาเรื่อง
มันเบรกเองเบรกเอาเรื่องวะ
เฮ้ยมันไวอยู่นะเนี่ยดีนะที่เก่งไม่กลัว ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยไม่กลัวแม้แต่น้อย ดูหน้าดิ หน้าแบบไม่ไหวแล้วอะ
กากว่ะ
จริงๆจนถึงตอนเนี้ยก็ยังงงอยู่เลยนะว่าเรากับพี่พอร์ชเนี่ยมาเจอกันได้ไงที่เชียงใหม่แต่ก็นั่นแหละทุกคนวันเนี้ยมันก็เกิดขึ้นแล้วและตลอดทั้งวันก็มีเรื่องมากมายที่รู้สึกว่าเออเราได้เห็นมุมมองอีกมุมนึงของพี่พอร์ชที่เราไม่เคยเห็นในกองถ่าย เป็นยังไงบ้างพี่มาแบบมาเที่ยวเชียงใหม่
โอเคนะชอบชอบพาไปกิจกรรมหลายที่ที่พี่ยังไม่เคยไปด้วย
อุ้ย
อ่าสนุกสนุกสนุก
ดีใจเราไม่ค่อยแบบได้
เออ
collab กับใครสักเท่าไหร่เพราะเรากลัวกลัวพาเขามาเที่ยวแล้วเราก็แบบกลัวเขาลำบาก
ไม่ เฮ้ยไม่คนที่เขาจะมาเขายินดีอยู่แล้วอย่างพี่ยินดีมากอยู่แล้วจริง
จริงเหรอ เอ้ยเออดีใจที่ได้มาเที่ยวด้วยกันรู้สึกยากอะ
เออไม่เจอกันตั้งหลายปีแล้ว
จริง
เออก็ถือว่าดีว่ามาทริปต่างจังหวัดด้วยกันเลย
จริง
เออ
เผลอๆอาจจะไม่มีครั้งที่สอง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้รู้สึกว่าการเจอกันมันยากเว้ยในสมัยแบบว่าสมัยนี้อะยิ่งแบบคนทำงานในวงการบันเทิงแล้วชวนกันมาเที่ยวเชียงใหม่เพื่อมาแบบถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยยากนะ
หรอ
เออ
ก็ไม่นะ
จริงเหรอ คุณอะช็อต feel ผมอีกแล้วผมกำลังจะจบแบบมุด mood ซึ้งๆแบบ เออ mood ดีๆเนาะเห็นมุมมองอื่นๆที่แบบเออคุณพอสลันที่เราเห็นเนี่ยเขายังมีมุมอื่นที่เราได้เห็นในวันนี้ในคลิปนี้
ก็ เฮ้ยพี่เมื่อกี้ก็รู้สึกเหมือนกันเราก็ได้เรียนรู้กันและกันกันและกันไงเรียนรู้กันและกันไงเออ
ใช่ไหมแค่นี้ แต่ว่าจริงๆแล้วคลิปเนี้ยคือไม่ได้มีแค่คลิปนี้คลิปเดียว
อืม
ยังมีคลิปของพี่พอที่เราไปม่อนเงาะกันเมื่อวาน
อ่าผัดกันเที่ยวไง
ใช่ ใช่
พี่พาไปบ้างวันนี้หนูก็พาพี่มาเออ
ใช่แล้วก็ไปแคมปิ้งกันบนดอยม่อนเงาะไปแบบว่าโอ้ยปิ้งยงปิ้งย่าง
ได้ feel ไงแลกเปลี่ยนความสุขกัน
จริง จริงการท่องเที่ยวมีหลายแบบไม่ได้มีแค่แบบเดียว
ถูกต้องครับ
ก็หวังทุกคนจะชอบกับคลิปนี้นะคะแล้วก็หวังว่าจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆของพี่พอสแล้วก็กับเราด้วยละกันก็ถ้าใครอยากดูมุมมองใหม่ๆของเราก็ดูช่องพี่พอสได้
อ่า เออ เด้อ
ช่องอะไรคะ
พอสลัน Channel ครับ
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ดูวิวแล้วก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย